ผมก็ไม่เคยอยู่ในประสบการณ์เหตุไฟไหม้มีเพลิงอยู่ข้างหน้าแบบในหนังนะจนทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ต้องรีบวิ่งหนีตายขึ้นไปที่ชั้น3นะครับโอ้โหผมรู้เลยว่าแบบคนที่มันสำลักควันมันทรมานแค่ไหนอ่ะ สวัสดีครับผมโอมนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์รับน้องสยองขวัญนะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ผมประสบพบเจอตอนที่เป็นเฟชชี่ของคณะนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผมเนี่ยต้องสำลักควันไฟเลยนะครับผมและกิจกรรมนั้นนะครับจะเป็นยังไงก็ไปลองฟังกันนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยประมาณ16ปีที่แล้วนะครับตอนที่ผมเป็นเฟชชี่เนี่ยมันมีกิจกรรมหนึ่งที่เขาเรียกว่ารับน้องขึ้นตึกซึ่งมันจะเป็นกิจกรรมที่ให้เฟชชี่ทุกคนมายืนกองรวมกันนะครับแล้วรุ่นพี่ที่คณะเนี่ยเขาจะเอากระดาษที่หั่นเป็นฝอยๆฝอยๆเนี่ยโรยลงมาจากตึกนะครับโยนลงมาแบบชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ลงมากองใหญ่ๆนะครับกองมาบนหัวของเด็กๆที่ยืนอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องแบกไอ้เศษกระดาษนี้ขึ้นไว้บนหัวนะครับโดยที่เขาบอกไว้ว่ากูให้ความรู้พวกมึงแล้วนะเว้ยมึงอ่ะกองไว้บนหัวนะอย่าทำตกห้ามทำตกเด็ดขาดนะผมก็ประทับใจกันมากเลยนะและระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบกไอ้กองกระดาษเนี่ยซึ่งเยอะๆมากกองทั้งบนหัวทั้งไหล่ติดตัวเต็บตามตัวเนี่ยขึ้นบันไดไปนะครับในคณะเนี่ยเขาก็จะเอาเทียนเนี่ยปักไว้ตรงทางเดินตรงบันไดทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะทุกขั้นเลยนะก็คือจะสวยงามมากเลยครับแบบปิดไฟแล้วก็สว่างไปด้วยแสงเทียนนะฮะแต่การว่าไอ้กองกระดาษที่เราแบกขึ้นไปเนี่ยมันดันไปโดนเทียนข้างๆนะครับจนทำให้เกิดการลุกไหม้ครั้งใหญ่เลยนะจนทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ต้องรีบวิ่งหนีตายขึ้นไปที่ชั้น3นะครับพอขึ้นไปแล้วเนี่ยควันมันก็ยังตามมาอยู่นะซึ่งจังหวะนั้นนะผมก็ไม่เคยอยู่ในประสบการณ์เหตุไฟไหม้มีเพลิงอยู่ข้างหน้าแบบในหนังนะแต่ขนาดแค่เป็นเพลิงเล็กๆอ่ะโอ้โหผมรู้เลยว่าแบบคนที่มันสำลักควันมันทรมานแค่ไหนอ่ะขนาดผมแค่ได้ควันแบบจางๆนะคราวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมห้องมันก็เปิดเข้าไปไม่ได้เลยนะมันล็อกทุกห้องเลยนะซึ่งในขณะนั้นเองนะครับมีเพื่อนในคณะผมในเอกเดียวกับผมเลยก็คือไอดิวนะฮะเพื่อนๆก็คงจะงงใช่ไหมครับว่าดิวไหนก็คือไอดิวอรุณพงษ์นั่นเองนะครับคือมันเป็นเพื่อนในห้องเดียวกับผมเลยนะฮะตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้รู้จักมันดีมากนะแต่มันเนี่ยโผล่มาว่าเฮ้ยทุกคนหลบหน่อยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาคล้ายๆแบบกิ๊บหนีบผมหรือว่ากิ๊บหนีบกระดาษเนี่ยมาเปิดประตูให้ซึ่งผมก็เฮ้ยมึงใช้กิ๊บหนีบกระดาษเนี่ยนะมาเปิดประตูได้ด้วยเหรอผมก็ไม่รู้ว่าแม่งทำได้จริงเปล่าแม่งก็แก๊ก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 แป๊บเดียวแม่งเปิดได้เลยโอ้โหมันในการ์ตูนเลยนะโอ้โหมึงนี่แม่งนักสะเดาะกุญแจเลยนะแล้วทุกคนก็เข้าไปหลบในนั้นนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันไหม้อยู่ชั้นล่างไงจะลงมันก็ลงไม่ได้ก็เลยต้องอาศัยอยู่ในห้องนั้นสักพักหนึ่งเลยนะครับกว่าควันไฟจะหมดกว่าจะดับเพลิงได้เนี่ยแม่งก็เป็นเรื่องราวที่โกลาหลมากๆเลยนะผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ไปสนับสนุนเพลงมันได้นะครับผมไอดิวอรุณพงษ์นะฮะแต่ผมจะขอเล่าเรื่องรับน้องต่ออีกนิดนึงนะฮะมันเหมือนกับว่าพอ ผมเป็นนักศึกษาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เจอกับพวกดารานักร้องเยอะเหมือนกันนะพอเริ่มที่จะรับน้องเนี่ยมันก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างชอบนะเขาเรียกว่าการทำ MV cover เพลงประจำคณะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจะอยู่ประจำเพลงเลือดสีส้มเป็นเพลงคณะเลือดสีส้มข้นบริสุทธิ์ผุดผ่องพี่น้องมาเฮฮาล่าเริงอันนี้คือเป็นประโยคนึงนะครับที่ผมต้องทำเพลง cover ซึ่งสิ่งที่ดีในการทำ cover ประกอบเพลงเนี่ยก็คือการใส่เรื่องราวเข้าไปนะครับไม่ใช่พอถึงเวลาจังหวะโจ๊ะโจ๊ะแล้วนะมึงจะเต้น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 โง่ๆเนี่ยเขาไม่เอาเขาด่าเลยนะครับผมทำเป็นเรื่องราวมีการฟันมีการแย่งชิงมีการตบตีหรือว่ามีอะไรที่มัน create นะครับผมในช่วงแรกเนี่ยพอรับน้องเนี่ยทุกคนมันไม่รู้จะประกอบยังไงเนี่ยแม่งก็จะเต้นกันทั้งนั้นเลยนะก็จะโดนมีระบบรุ่นพี่นะครับมันจะมีทั้งพี่คลายนะซึ่งเป็นพี่ที่ตลกแล้วก็คอยมาปลอบใจน้องๆนะครับและอันที่สองนะก็คือพี่ว้างนะครับคือเป็นคนที่ว้างน้องคอยด่าน้องคอยดุน้องนั่นเองนะซึ่งในตอนนี้เองนะครับที่ทำให้ผมได้เจอกับพี่เฟิร์ส Slot Machine นะฮะในตอนนั้นเองเนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ผม2ปีนะผมอยู่ปี1เขาอยู่ปี3ซึ่งผมเนี่ยจะกลัวพี่เฟิร์สที่สุดเลยนะฮะพอเวลารับน้องเนี่ยเขาจะให้เราไปอยู่ตรงหน้าชั้นแล้วก็คือห้ามเงยหน้าขึ้นมานะให้ก้มมองเพราะว่าถ้าเงยขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นพวกรุ่นพี่ที่อยู่ด้านหลังหมดเขาจะให้ก้มแล้วพอเวลาพี่เฟิร์สวากทีนึงนะหรือตะโกนอะไรมาทีเนี่ยพวกผมที่อยู่หน้าห้องเนี่ยแต่พี่เฟิร์สอยู่หลังห้องเนี่ยแต่เสียงพี่แกเนี่ยโอ้โหคำรามโคตรดังโคตรกังวานเลยนะซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นนักร้องแล้วเขาเนี่ยแค่เสียงก็น่ากลัวชิบหายแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในตอนที่ผมยังเป็นเฟชชี่อยู่ที่คณะนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกด Like กดแชร์กันให้ด้วยนะครับแล้วคราวหน้าก็มาลองฟังกันนะครับว่าผมจะมีเรื่องราวอะไรมาแชร์เพื่อนๆฟังกันอีกนะฮะ ส่วนคลิปนี้ครับผมโอมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ